เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อสาโรชอนุญาตแล้ว อ้าวเดี๋ยวพ่อสาโรชจะไปไหนอะฮะ
ขอไปไหว้พระที่วัดครับยาย
โอ้ย สงสารทั้งแม่ซีรีทั้งพ่อสาโรช โดยเฉพาะพ่อสาโรชเนี่ย ถึงเป็นครูใหญ่และฝักใฝ่ทางธรรม แต่อายุเขาน่ะเพิ่งจะเท่านี้ผ่านโลกมาก็ไม่มาก ยังไงก็ทนคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงคนรักไม่ได้แน่ๆเราตามไปปลอบกันทีเหลือจดหมายน่ะเอาไปอ่านที่วัดเลย
เชิญครับ
ท่านอาจารย์ใหญ่
น้าวันดี
เออ คือน้าจะแวะมาขอบใจนะจ๊ะ แล้วก็น้าก็พาผู้ติดตามมาด้วยคนหนึ่งนะ ขอเข้าไปได้ไหม
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ้าวแม่แจ่มจันทร์อาจารย์ใหญ่อนุญาตแล้วนะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ถ้าเราจำไม่ผิด ผู้หญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราที่น้าวันดีพามาคือแจ่มจันทร์ลูกสะใภ้ เราเคยเห็นแวบ